สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 064 478 7995 ID Line NUT240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
EP นี้นะคะ พบกับไม้ดอกไม้แดดไม้ประดับค่ะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ อันนี้คือชบาแดงดอกซ้อนนะคะ ติดขาวมาด้วยค่ะ ติดสีขาว สวยงามมากเลยนะคะ ดอกซ้อนใหญ่มากเลยค่ะ ดอกเขามาเรื่อยๆนะคะ ดอกเขามาเรื่อยๆ ตัวนี้อยู่ที่150 บาทค่ะ150 บาท เป็นฟอร์ม กระถาง10 นิ้วนะคะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้ว150 บาทค่ะ ดอกซ้อนสวยมากเลย ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นยี่โถนะคะ ยี่โถสีชมพู ขนาดดอกนะคะ ขนาดดอกจะขนาดกลางๆนะคะ ไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ ฟอร์มกระถางค่ะ ตัวนี้120 บาทค่ะ ยี่โถ120 บาทค่ะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้วนะคะ พุ่มๆ ดอกมาเรื่อยๆเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นรักแรกพบนะคะ ดอกสวยมากเลย ตอนนี้เหลือสีส้มนะคะ สีส้มและสีเขียวค่ะ ดอกมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เป็นไม้ ทรงสูง ความสูงจะอยู่ที่ 5-6 เมตรนะคะ แล้วเวลาที่ให้ดอกนะคะ ดอกก็จะมาเป็นช่อแบบนี้นะคะ เป็นพุ่มสวยมากเลย ล้อมรอบต้นนะคะ เวลาที่เขาบานมาก็จะแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยๆ ดอกเริ่มมาเรื่อยๆค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ตัวนี้อยู่ที่150 บาทค่ะ 150 บาท กระถางละ150 บาทค่ะ ตัวนี้สีส้มนะคะ ฟอร์มกระถาง10 นิ้วค่ะ ต่อมาจะเป็นรักแรกพบสีเขียวนะคะ ดอกก็จะมาแบบนี้นะคะ ดอกมาเรื่อยๆแทงยอดใหม่มาแล้วเดี๋ยวดอกก็มาค่ะ ราคาเดียวกันค่ะ150 บาทนะคะ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วค่ะ ต่อมาไม้แดดร้อยนะคะ ไม้แดดร้อย ตัวนี้คือสนหมวกค่ะ น้องจะไม่สูงนะคะ น้องจะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ วางเขาในที่สูงนะคะ วางเขาในที่สูงเขาก็จะย้อยลงมา ตัวนี้สนหมวกย้อยลงมาเหมือนหมวกเลยค่ะยิ่งได้แดดนะคะนี่สีเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น ติดออกแดงๆค่ะ เป็นเขียวแดงสวยงามค่ะ สวยงาม ตัวนี้อยู่ที่กระถาง10 นิ้ว 11 นิ้วค่ะ350 บาทค่ะ สนหมวกสวยๆนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นสน300ยอดนะคะ สน300ยอด สวยมากเลย ไม้แดดใครที่ชอบ พวกตระกูลสนนะคะนี่ หรือบางคนก็จะนำไปเป็น ทำเป็นพวกสนบอนไซก็ได้นะคะ ตัวนี้ให้เพียง250 บาทค่ะ250 บาท สวยมาก สวยมากๆค่ะ สน300ยอดค่ะ ต่อมาสนฉัตรค่ะ สนฉัตรนะคะ เป็นฟอร์มถุงค่ะ ปกติ250ค่ะ EP นี้ให้เพียง200 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือสนแผงนะคะ เขียวขจี พุ่มๆสวยมาก อันนี้ได้ไป2ต้นเลยนะคะ ปกติ250ค่ะ EP นี้ให้เพียง200 บาทเท่านั้นค่ะ อุ้ยสวยมากเลย ฟอร์มกระถาง10 นิ้วนะคะ เขียวขจีสวยมากค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือม่วงเจริญนะคะ บางคนก็จะนำไปทำเป็น พวกไม้ดัดก็ได้นะคะ ยิ่งดัดยิ่งสวย ดอกจะมาเรื่อยๆนะคะ ดอกน้องมาเรื่อยๆ สีม่วงค่ะ สีม่วงสวยมาก ตอนนี้ดอกก็เริ่มมาแล้วนะคะ ดอกเริ่มมาแล้ว ตัวนี้ให้ที่กระถางละ350 บาทค่ะ สวยมาก350 บาท ม่วงเจริญค่ะ ดอกมาเรื่อยๆ ไม้แดดร้อยนะคะ ไม้แดดร้อยเลย ต่อมาค่ะ ต่อมาคือมะลิซ้อนนะคะ มะลิซ้อน ตัวนี้เป็นฟอร์มกระถาง10 นิ้วค่ะตัวนี้อยู่ที่ราคา150 บาทค่ะ เหลือเพียงกระถางเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นมะลิจันทบูรณ์นะคะ มะลิก็จะหอมทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มถุงค่ะ120 บาทค่ะ ปกติ150 บาทนะคะ EP นี้ให้ที่120 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นสนใบพายนะคะ ฟอร์มกระถาง 12 นิ้วทรงกลมค่ะ ตัวนี้ราคา 390 บาทค่ะ สวยๆกันเลยนะคะ สวยๆกันเลย สวยมาก ใครที่มองหาไม้ไปประดับตกแต่งนะคะ 390 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ จิกเศรษฐีค่ะ ไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลก็จะมีฟอร์มขนาดกลางนะคะ ฟอร์มขนาดกลางตัวนี้ราคา 490 บาทค่ะ 490 บาทแต่ถ้าเป็นฟอร์มเล็กนะคะ ฟอร์มเล็กตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 50 บาทเท่านั้นนะคะ ราคา 50 บาทค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาวค่ะ สีขาวแล้วก็จะย้อยลงมาเขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ จิกเศรษฐีไว้จิกเงิน จิกทองนะคะ ปลูกหน้าบ้านค่ะ มาค่ะ ต่อมาคือเตยด่างนะคะ เตยด่าง 35 บาทเท่านั้นค่ะ พุ่มๆค่ะและไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดค่ะ ล่ำซำค่ะ ล่ำซำตัวนี้ให้ราคาเบาๆเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ ต้นละ 100 บาทนะคะ มีว่างอยู่ที่ 2 ต้นค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นพุดสามสีค่ะ พุดสามสีตอนแรกนะคะ น้องจะเป็นสีม่วงค่ะ แล้วพอหลังจากที่เขาแก่ไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นสีขาวค่ะและบางดอกนะคะ บางดอกเขาจะเป็นดอกลายๆนะคะ คือม่วงขาวตัวนี้วันนี้ให้เพียงกระถางละ 150 บาทค่ะ 150 บาทค่ะ มีอยู่ที่ 2 กระถางนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือส้มจี๊ดนะคะ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วค่ะตัวนี้อยู่ที่ราคา 150 บาทค่ะ ส้มจี๊ด 150 บาทนะคะ มีว่างที่ 2 กระถางค่ะ ตอนนี้ก็ลูกเข้ามาแล้วนะคะทั้งลูกทั้งดอกนะคะกำลังมาเลยนะคะ 150 บาทเท่านั้นค่ะไม้แดดร้อยนะคะ กับต้นนีออนค่ะ ใบนะคะ ใบสว่างขาวนะคะ เหมือนกับแสงไฟแสงนีออนเลยนะคะ ตัวนี้ให้ดอกสีม่วงนะคะ เป็นไม้แดดร้อยนะคะ นี่ดอกกำลังจะมา เป็นไม้แดดร้อยนะคะ ดอกมาเรื่อยๆตัวนี้กระถาง 10 นิ้วค่ะ ราคา 180 บาทค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะกิ่งก้านนะคะ กิ่งก้านก็เป็นสีขาวสว่างนะคะ ตัดกับสีดอกค่ะ สีดอกเป็นสีม่วงสวยมากค่ะ ตัดกันได้สวยงามนะคะ 180 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับใครที่เลี้ยงแมวนะคะ อาหารแมวค่ะ ไผ่หญ้าแมวนะคะ หรือว่าไผ่เงินค่ะ ตัวนี้กระถางละ 35 บาทเท่านั้นค่ะ ดอกไม้ประดับอีกหนึ่งชนิดนะคะ ต้นดอนย่าค่ะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ กระถาง 10 นิ้วนะคะ 150 บาทค่ะ นะคะ ราคาเดียวกันค่ะ 150 บาทค่ะ นะคะต่อมาคือยี่เข่งสีแดงนะคะ ยี่เข่งสีแดงดอกนะคะ ดอกสีแดงจี๊ดเลยนะคะ ใบก็ สีแดงเข้มเลยนะคะ ฟอร์มกระถาง 10 นิ้วนะคะ วันนี้ ราคา 180 บาทค่ะ ปกติ 250 นะคะ วันนี้ให้เพียง 180 บาทเท่านั้น ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เป็นพุ่มแทงมาทุก กิ่งก้านเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ สีแดง 180 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาชวนชมนะคะ สีสวยมากเลย ตัวนี้เป็นแดงชมพูนะคะ แดงชมพู โคดใหญ่ๆค่ะ โคดใหญ่ๆ อันนี้ใหญ่มากค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 550 นะคะ 550 บาทค่ะ กันที่ไซส์เล็กบ้างนะคะ ไซส์เล็ก ให้ที่ราคา 80 บาทค่ะ ค่าจัดส่งต้นแรกนะคะของชวนชม ตัวนี้ไปแบบถอดนะคะ ไปแบบถอด ต้นแรก 80 บาท ต้นต่อไปต้นละ 20 บาทค่ะสำหรับราคาค่าส่งของชวนชมนะคะ ตัวนี้สีสวยมาก สีสวยมาก 80 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้จะมีว่างอยู่ที่ 4 ต้นนะคะ ตัวนี้จะยังไม่รู้สีนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ เนี่ยฟอร์มก็สวยมากค่ะ ฟอร์มน้องสวยมากเลย ดอกก็มาแล้วนะคะ แต่ยังไม่บาน ตัวนี้จะยังไม่ทราบสีนะคะ และตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นโทนออกชมพูม่วงอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ต้นที่ 3 ค่ะ และต้นที่ 4 ต้นที่ 4 จะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลือง ค่ะ และฟอร์มต่อมานะคะ ตัวนี้ราคา 300 บาทค่ะ ราคา 300 บาท ตัวนี้จะเป็นดอกแดงขอบขาวนะคะ ดอกแดงขอบขาว สวยทุกสีค่ะสำหรับชวนชมนะคะ สวยทุกสีแล้วก็นี่ค่ะ ฟอร์มพุ่มนะคะ ฟอร์มพุ่ม ต่อมาจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้คือฟอร์มของเขาเลยเนี่ย พุ่มค่ะ แล้วก็ดอกมาเรื่อยๆนะคะ ดอกกำลังมาเลย เนี่ยกำลังมาเลยนะคะ เนี่ยเยอะเลยตัวนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะ 300 บาทค่ะ
มาค่ะ ต่อมาจะเป็นต้นเข้าพรรษานะคะ ต้นเข้าพรรษาเป็นฟอร์มถุงค่ะ ก็จะมีสีม่วงนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ สีขาว สีม่วง ฟอร์มถุง ถุงละ 50 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีว่างอยู่ที่ 20 ถุงนะคะ ถ้าใครสนใจก็แจ้งได้นะคะ อันนี้ไปก็จะเอาดินออกอีกนะคะ เพราะว่าถุงนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะคะ ต้องเอาดินออกค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็อาจจะแทงต้นขึ้นมาให้เราเรื่อยๆนะคะ ช้อนเงินช้อนทองค่ะ ไม้มงคล อีกหนึ่งชนิดนะคะ ตัวนี้เป็นแบบหัวเดียวค่ะ ตัวนี้ราคา 150 บาทค่ะ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ ใหญ่มาก 150 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นชวนชมนิลการนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบดำกระดูกชมพูนะคะ เวลาที่เขาให้ดอกนะคะ สีดอกของ เขาจะเป็นสีชมพู ชั้นเดียวนะคะ ชั้นเดียว หลายคนก็ยังตามหาอยู่นะคะ ตัวนี้ราคา 250 บาทค่ะ กระถางละ 250 บาทนะคะ เป็นฟอร์มกระถาง 5-6 นิ้วค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาคือเกล็ดทับทิมนะคะ เกล็ดทับทิมราคา 35 บาทค่ะ เกล็ดทับทิม 35 บาทเท่านั้นค่ะ และต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือชวนชมแดงอุดมทรัพย์นะคะ โขดใหญ่ๆกันไปเลยนะคะตัวนี้อยู่ที่ราคา 690 บาทค่ะ โขดใหญ่มากนะคะ โขดใหญ่มาก สีแดงค่ะ สวย 690 บาทนะคะ ค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือ อัญมณีสามสีนะคะ ตัวนี้ขออนุญาตถอดห่อตุ้มรากให้นะคะ ตัวนี้ให้เพียง 50 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ ต่อมาคือชบาด่างนะคะ ชบาด่าง กระถาง 5-6 นิ้วค่ะ ตัวนี้ราคา 35 บาท ดอกสีแดงชั้นเดียวนะคะ สวยมาก สวยๆนะคะ กับเฟิร์นคอบบ้าค่ะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกระถาง 8 นิ้วนะคะ ราคา 150 บาทค่ะ โตมานะคะจะสวยแบบนี้เลยนะคะ โตมาจะสวยแบบนี้ค่ะ ต่อมาไม้มงคลนะคะ กวักมรกตดำค่ะ ราคา 50 บาทนะคะ มีว่างอยู่ที่ 3 กระถางนะคะ มีว่างที่ 3 กระถางค่ะ สนใจกระถางไหนนะคะ แคปส่งให้ทางไลน์ได้เลยนะคะ
ประดับนะคะ บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ให้ราคาเบาๆเพียง 100 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ขออนุญาตห่อตุ้มไปนะคะ เพราะว่ากระถางหนักมากค่ะ กระถางหนักมากขออนุญาตห่อตุ้มไปนะคะ 100 บาทค่ะ ค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้ายคือหมากเตี้ยนะคะ ใบใหม่กำลังแทงมานะคะ หมากเตี้ยฟอร์มกระถาง 10 นิ้ว 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมากแดงค่ะ หมากแดงเตี้ยนะคะ ราคา 180 บาทค่ะ ราคา 180 บาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ